สวัสดีครับผม อ่า วันนี้ช่อง KenDo Model and Toy จะมาพบกับแกะกล่อง วันนี้จะมันงานนี้นะฮะ ดูภายนอกแวบๆเนี่ยก็คือ thor จาก The Avenger นะครับผม โอเค เป็นงานของค่ายนี้นะฮะ Figma แต่ว่าอันนี้เป็นงาน Mirror นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Figma ญี่ปุ่น ก็จะเป็น Mirror ที่รายละเอียดค่อนข้างใช้ได้ ดูจากรูปนี่สวยเลยนะฮะ ตัวจริงก็เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เพราะยังไม่ได้แกะมาดูเหมือนกัน ที่พลาสติก ไอตัวเทป เทปใส่ยังไม่ได้แกะเลย โอเค เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกัน อยากรู้เป็นยังไงเหมือนกันนะ กล่องสวยนะฮะ มันสีดำ ตากระทอ แหมทอจะได้หน้าอย่างนี้ไหมเนี่ย มาปิดเปรี้ยอ่า ปิดเปรี้ย ปึ๊บ โอเค มันก็จะมีหลังกล่องก็จะมีกระดาษชิ้นนี้ครับ เป็นตัวนี้ไว้ทำฐานเวลาตั้งโชว์ ซึ่งผมไม่แกะออกมาแล้วกันเนี่ย มันจะเป็นรอยปรุๆ เอามือดันๆก็หลุดออกมาแล้วนะฮะโอเค ก็นอนอยู่ในกล่องพลาสติกใส ไม่มีเทปติดมาเลย ยกขึ้นได้เลย ทำไมยกไม่ออกล่ะ ไม่มีเทปติดเลย โอเค ตายละปึ๊บอืม อันนี้ ก็จะมีอ๋อ ผ้าคลุม ผ้าคลุมอยู่ในนี้ แล้วก็ตัวเบส อันนี้มันไว้ ไว้จับโชว์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน อาจจะต้องแกะผ้าคลุมออกมา อันนี้อะไรล่ะเนี่ย น่าจะเป็นชิ้นส่วนสำหรับติดอะไรสักอย่างนะฮะ โอเค ขอเปลี่ยนแบตแป๊บนึง <laughs> แบตกล้องจะหมด โอเคต่อนะฮะ เปลี่ยนแบตแล้ว <laughs> โอเค วันนี้มาดู เริ่มต้นเลยก็จะดู อ๋อ ดูดูในกล่องก่อนมีอะไรให้บ้าง ก็จะมีมือ ข้างละสองแบบ เนาะ อันนี้เป็นตัวติด อันนี้ จากการคาดเดาแล้วน่าจะเป็นตัวติด ผ้าคลุม กับไหล่เนาะ นี่เดานะ แล้วก็มีค้อนโยเนียมาให้ ถ้าตามในหนังเราก็จะยกไม่ออกนะฮะ มันก็จะแบบ ถ้าเราไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกที่โยเนียเลือกก็จะยกไม่ออก มันก็จะแบบอย่างนี้เราก็แบบ อือ ยกไม่ได้นะ แบบไม่ขยับเลย อือแต่นี่มันของเล่น เราก็จะยกออก โอเค สมมติว่าผมเป็นผู้ที่ถูกเลือกสามารถยกโยเนียได้ หมุนได้เลยนะฮะ โอเค มาดู detail กันดีกว่านะฮะ สำคัญเลยคือหน้า ได้อยู่ รอ ตาสีฟ้า งาน paint ไม่แย่ ดูเป็น thor ที่สวยงาม ผิวขาวไปหน่อย แต่ว่า สวย สวยเลย เหมือนในหนังด้วยแหละ เป็นงานจากญี่ปุ่นที่หน้าเหมือนฝรั่ง ชอบเลยฮะ คอหมุนได้ ก้มได้ เงยได้เท่านี้ เงยกว่านี้ไม่ได้ติดผม <laughs> แต่หมุนได้ แทบจะหักนะ โอเค หมุนได้ เดี๋ยวเฟือนะฮะ ถึงช่วงแขน อืด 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 นี่นะฮะ ได้ขนาดนี้เลย ข้อมือหมุนได้ปกติ แอนได้ไหม แอนไม่ได้ หมุนได้อย่างเดียว ข้อมือหมุนได้อย่างเดียว สองข้างก็จะเหมือนกันนะฮะ หน้าอก โห หน้าอกแอนได้เยอะมาก ปกติเราไม่แอนเยอะขนาดนี้อยู่แล้วฮะ อ๋อมีสองชั้นด้วย มีแอนหน้าอกแล้วยังแอน ช่วงเอวได้ด้วย นี่จัดท่าอย่างนี้ได้ โคตรเท่ อือขาก็ โอ้โห เตะ เตะได้สูงขนาดนี้นะ ซึ่งจริงๆเราจะไม่ ก็ได้นะ สำหรับคนอยากตั้ง action อย่างนี้ อุ้ยเกาะขาสวย มันก็ดูแบบไม่ ไม่ซับซ้อนมาก แต่ แต่รูปแบบมันสวยงาม โอเค ข้อเท้าหมุนได้ไหมเนี่ย ข้อเท้าหมุนได้ โอเค ข้อเท้าหมุนได้สวยงาม ต้องมีผ้าคลุมเนาะ thor ไม่มีผ้าคลุมนี่ไม่ได้ เดี๋ยวขอซ้อมเปลี่ยนมือก่อน ปกติจะเปลี่ยนมือยาก อยากให้ถือโยเนียได้ ข้าง ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก มือข้างขวา โอเค เทเลยแล้วกันนะฮะ มือข้างขวา มือข้างขวา นี่ข้างนี้ข้างขวา เราจะถือค้อนนะฮะ ค้อนของผู้ที่ถูกเลือกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผู้ที่ถูกเลือก ใส่ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผิดด้าน จะผิดด้านนั้นได้ยังไง เพราะว่ามันเป็นคม อ้า ผู้ถูกเลือกถือค้อนได้แล้ว โอเค สวยงาม ผมก็จะทำการถอดมือออกนะฮะ ดึงดื้อๆเลย โอเค ถอดง่าย แล้วก็ใส่มือนี้เข้าไป ต้องเบาๆนะ มันจะเป็นรูเสียบ แล้วค่อยออกแรงใส่เข้าไป ไม่งั้นหักขึ้นมานี่ ตัวใครตัวมันนะฮะ แต่ตัวผมจะต้องนั่งร้องไห้นะ ถ้าหัก โอเค โห นี่ลุ้นมากเลยฮะ กลัวหัก <laughs> ใส่ไม่ได้เงียบไปนี่คือออกแรงพยายามใส่อยู่นะฮะ เอ๊ะ ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะ โอเค ได้ประมาณนี้ มันยังไม่ใส่แล้วกัน เพราะมันใส่ไม่เข้า เดี๋ยวขอลองผ้าคลุมก่อน นี่เป็นฐานเขานะฮะ ซึ่งไว้จัด action โชว์แบบในรูป อ่า ตัวนี้ไม่มี อ๋อ อ๋อ นี่ มี มี นี่ เห็นปะ มันจะเป็นฐานไว้จับ อะไรเงี้ย เวลาตั้ง ตั้งท่ายากๆ อ่า มาดูผ้า ผ้าคลุม เนี่ยฮะ ก็จะมีสลักอยู่ เอ๊ะ จริงๆแค่ใส่เข้าไปว่ะ ผมเล่นง่ายกว่าแล้วกันนะ ผมแค่ใส่เข้าไปก่อน พอใส่เข้าไปก็อยู่แล้วเนาะ ตรง ตรงไหล่มันเป็นแบบที่หนีบธรรมดา ก็หนีบเลย เรียบร้อยนะฮะ ผมมีผ้าคลุมมาดูดีมาก ถ้ามือ มือยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวพยายามอีกทีนะฮะ เอาหนักกว่านั้นแขนหลุดนะฮะ แต่แขนใส่ง่าย นี่แขนแค่นี้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีใส่มือแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม อ่า ไปใส่มือมาแล้วนะฮะ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็เอามาใส่แขนนะฮะ ตอนนี้เป็นไอรอนแมนเลยนะ ถอดแขนได้ เอาผ้าคลุมหลุด คิดว่าตัวชิ้นมันจะมีชิ้นส่วนสีแดงๆที่อยู่ในกล่องนะ เป็นตัวล็อกผ้าคลุม แต่อันนี้ ผมหนีบไว้ธรรมดาก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันก็อยู่เหมือนกันถ้า เราไม่ไปดึงมันออกอะไรเงี้ย อ้าว มือหลุดแล้วที่ใส่มาเมื่อกี้ อ่า ผมก็จะติดผ้าคลุมไหม เพราะมันหลุดบ่อยเหลือเกิน ต้องติดยังไงล่ะ ทำให้ไปโดนมันแล้วกัน ใส่ไปแค่นี้แล้วกันเนาะ อ่า ทีนี้ ก็ถือว่าอุปกรณ์ครบนะฮะ ถือยอเนียใส่ผ้าคลุม แล้วก็ action ท่าได้ ตามต้องการนะฮะ พอ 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 พอของครบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุม แล้วก็อาวุธ มาทำให้ ให้ ดูดีมากนะ ดูดีกว่าตอนที่เป็นตัวเปล่า แล้วก็ตัดท่า action ได้ตามต้องการเลยนะฮะ แต่ขยับบ่อยๆมันก็จะหลวมประมาณนึงนะฮะ อันนี้เหมือนจัดท่าเสร็จตั้งโชว์หรือว่า ใช้ action อะไรกันประมาณนึงก็พอฮะ แต่ถ้าขยับตลอดเวลาแบบอึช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 อย่างเงี้ย พักหนึ่งพัง <laughs> ไม่ ไม่พังหรอก มันจะหลวม แล้วมันก็จะจัดท่าไม่ได้ เขาก็จะแก้ด้วยการแบบ ใช้ ดินน้ำมันกาวอุดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ ถ้าติดไม่ดีมันก็จะเห็นรอยคราบดินน้ำมันกาวอะไรเงี้ย นี่ อันนี้ผมสมมติผม action ท่านี้แล้วกัน เท่เลยเนาะ ก็จะติดแค่เรื่องความ ความไม่สมบูรณ์ของชิ้นงานแค่นั้นเองที่หลวมบ้าง แน่นไปบ้างอะไรเงี้ย สมมติยืน ยืนแบบกลางขา เท่ๆ นี่ ยิ่งมันจัดท่าแบบเว่อร์ๆได้เลยนะ เพราะว่ามันขยับได้ ได้เยอะแบบ เยอะมาก เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย พอตัวงอ พอ พอตัวงอได้เยอะเนี่ย ท่ามัน นี่มันก็จะเหมือนแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ แขนข้างนี้ผมไม่ค่อยขยับนะ <laughs> มันหลุดง่าย มันขยับก็ต้องระวัง นั่นไง โอเค อ่ะ ดีเทลก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จัดท่าอะไรนี้ก็ตามหลังกล่องจริงๆสามารถเลียนแบบ จัดได้หมดเลยนะฮะ ผมชอบรูปแรกมากเลย รูป รูปเนี้ย เดี๋ยวขอลองหน่อยสิ ตัวตรงใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ แขนประมาณนี้ แขนนั้นชูสุด อ่า ก็เป็นท่านี้ โอ้เท่มากอะผ้าคลุมหลุดไปแล้ว ผ้าคลุมหลุดไปแล้ว <laughs> อ่าโอเค นี่นะฮะ ก็จัดท่าตามหลังกล่องก่อนได้เลยนะฮะ ช่วงแรก หลังกล่องนี่คือดีไซน์มาแล้วนะว่าท่าไหนเท่บ้าง โอเค อยากให้ดูรายละเอียดทั้งตัวอีกทีนะฮะ ก็จะมีส่วนของหน้า และหน้าที่สวยงามนะฮะ ส่วนของชุดเกราะ detail สวยงามนะฮะ แขน สวยนะ แขนทั้งสองข้าง ตัวโยเนียก็ประมาณนึงนะฮะ สวยอยู่ แค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ ช่วงขานี่สวยมาก ส่วนตัวชอบนะ detail เนี่ย เหมือน เหมือนชุดหนังแบบในหนังเลย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ thor ตัวนี้งาน Figma Mirror คุณๆหน่อย ใครชอบก็หาซื้อได้ฮะ ก็ อ่า อันนี้ได้จากตึกเมกามาฮะ หรือว่าใครมีร้านของเล่นแถวบ้าน อ่า หรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะฮะ ก็พิมพ์ว่า Figma Avenger หรือ Figma แล้วก็ thor Figma อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ search เลย ก็จะมีร้านขายอยู่ หรือว่าร้านของเล่นแถวบ้านก็ไปบอกเขา หรือเอาวิดีโอนี้ให้เขาดูก็ได้ฮะ เขาเห็นเขาก็จะนึกออกว่า อ๋อ มันยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ฮะ ชอบก็ฝาก Subscribe กดติดตาม แชร์ ไลค์ วิดีโอนี้ด้วย โอเค ครับผม อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย